แต่กินเบียร์แต่กินข้าวกินอาหารกินของแก้มบ่ได้นี่แหละเป็นอย่างนั้นแหละ คันกินได้ก็สิบ่เมื่อยมาได้
บ้านบ้านนี้ไปหาเมีย
บ่บอก
บอกกะยา มันน่าจะรู้ ต้องมีบัตร ผมจะรู้
รู้เหรอดีแหละสักเครื่องเด้อ
ว่า
เออแรก สักเครื่องไว้ มี อะไร
นะ นั่นแหละ ก็ประการนั้นแหละแต่ก็บอกเดี๋ยวไม่ให้เกิดแล้วมันใช้ไป
รถหลายแท้เนาะ
รถเขาลงมาแต่ด้านเขา ปิดทาง
ฮะ เขาปิดทาง
เขา เออเขาเฮ็ดทางเขาอัดทางเด้เขาปิดเป็นช่วงเป็นช่วง
ปูจา
เขาปล่อยเป็นช่วงรถเป็นหลายหลายว่าเป็นช่วงแบบนี้แหละ
อ้าว คือว่าปิดมันแฮ่งสิ
เขาว่าเป็นรถบรรทุก
แฮ่งสิบ่หลายบ่ซะ รถเห็นรถรถตำกันอยู่นาคำบ่ วานนี้ วานมื้อซืนนี้นาคำนี่อยู่นาคำไสวะ
เมื่อเดือนนี้เดือนหน้าก็คือสำเร็จแล้วนะตอนนี้
รถจนหมุนเลยหั้นนะ
ยมราชเนี่ยบอก
ฮะ
เห็นเขาลงเฟซบุ๊ก
นาคำที่เขาลงวัน
ฮะ
นาคำที่
นาคำนี่ติ
เออเห็นเขาลงอยู่
นะครับมหาไซนะ
เอ้อ
เดี๋ยวนะ
เห็นลงมื้อวานนี่นะ วานนี้แล้ววะ
หมดเลย
หินกาก็หินกาว่ะ คันหนึ่งเพเนี่ยจอดแปลงแล้วว่ะ
คน
กล่าวครับมีรถนั้น
คนน่ะก็สิรอดรอดอยู่บ่คนรถคันหนึ่งคือว่าหัวรถจนญ้อจนหมุนเบิด
หกล้อ
บ่แม่นเบื้องโซเฟอร์ได้
ฮะ
บ่แม่นเบื้องโซเฟอร์
บ่
ย่อเนี่ยย่อเบื้องนี้วิ่งเบื้องนี้แต่ว่าเบื้องโซเฟอร์ก็สีนั่นโยสี คันมีสติก็สิบ่ได้ตัด บ่มีสติก็บุญมาแล้วแถวช่วงล่างนี่
อืม
คันคัดคันคัดเข็มขัดนะมุน คันบ่คัดเข็มขัดโดดขึ้นบ่อหรือวิทย์
<laughs> ย้านมันบ่ทันโลดหั้นแหละ <laughs>
จะเห็นบ่คลิปไม่เท่าอ่ะ ตัวเขาตามอยู่ยมราชเราถือความหลังรถบ่แล้วโดดบ่
บ่รอดบ่ผู้นั้นนะผู้ตกรถนะ
น่าสิบ่บ่เจ็บแฮงติ หรือว่าตกลงแล้วรถถูไปอีกบ่เข้าเข้าใจ
ไอ้ไปเถียงกับผู้เขาบิ๊กบอกจังสีจังไรเถียงก็จะเขารถใหญ่พิษ
ยันเมานะ
รถกระบะเนาะ ขวางทางมาใส่เลยไป
ไผผิดบัดนี้ รถใหญ่คือเก่าบ่
ใหญ่เจ้า เขาบอกว่าเรื่องพิษนี่เขาบอกเรื่องเสียหายไปนี่
<laughs>
ลาว
แนวนั้นล่ะ
เออมื้อแรงนี่มหาไส้เขาลอยกระทงแน่นอนครูบา
จังว่า
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
มื้ออื่นพู้นแหละลอยกระทงเว้ย
มื้ออื่นบ่เลยมื้อ
ไผสิไปลอยมื้อแลงนะ
น่า
อื่นเนาะ
น่าผิดนัดนะผิดนัดนะ
อาทิตย์นัดนะ
ข้อยลอยแต่มื้อคืนนี่พู้นข้อยนะ
สิแว่บ่บ่แว่บ่ สิแว่บ่บ่แว่บ่
<laughs> ลอยแล้วแต่คืนนี้ข้อยนะ <laughs> สำบาย มาเขาลอยมื้ออื่นมาลอยกระทงแม่นลอยมื้อนี้
งามจังเลย ธรรมชาติ
ถ่าย
ช่วย
ถ่ายเอาธรรมศาสตร์นี่นะ บ้านเราสะออนแต่ภูผา ถ่ายไว้รุ่นเราต่อหน้าไปจนมันสิบ่ได้เห็นจักหน่อยนะ
ฮัลโหล ฮอดผ้าห้อมเลยนี่
จั่งใด จั่งใดเขามาเอาเบิดแล้ว
เออ
ตอมละ ทำอิฐทำพญาอิฐ
ตอนอยู่มหาชัยนะมากินข้าวป่าข้อยขึ้นภูตัวเนี้ยขึ้นจนฮอดพักครึ่ง ย่างขึ้นไปที่พอเขาแนมเห็นเขาย่างไปเบิ่ง <laughs> เขาสิว่าอยู่ คู่ยคู่มาแต่ไสวะ
ฮัลโหลมืดอันเห็นอยู่ว่ารถอยู่สางฮะ รถเขาเปลือก เออทะเบียนเท่าไหร่ฮะ เออทันบอยอยู่ที่น่ะ เออโอเคโอเคโอเค ก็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 หมดแซ่ก็หมดแซ่ดังซอยเนี่ยก็หมดแซ่ดังซอยจับเหนือซอยซอยยังถาเรียนเนี่ยอย่าเหรอ ดังซอยดังซอยให้กวาดมัดซอยเนี่ย อย่าอย่าซอยช่องทางเลนหน่อยเนี่ยอย่าอย่าอย่า
แจ็คคือมีสิมีเสียงมีป้าสางแจ็ค เออกำลังคิดสินะนางผู้สาวผู้ใดดีนะเจ้า นางคอมนางกลาง สิ่งเอาน้องนักเบิ่ง ว่าบอกให้เจ้าท่าละ
เดี๋ยวขนาดป่านนั้นไอ้เบี้ยก็มัน ไอ้ตีแล้วนี่ไง
อ่า
นั่งสองสามมื้อคือเห็นรถพวกเวียวมาวะ
มาเพิ่นย้ายไปอยู่พี่เลย
บ่ เห็นกายเห็นเที่ยวตลาดนาโบน่ะ
เลยสิได้เที่ยวดูแล้วเพิ่น
อืม
ซื้อ เอ่อดินซื้อเฮือนอยู่ตะแคงไปเด้
อืม
ซื้อเฮือนเก่าเขาหาขึ้นเอามือเอายามคือวันที่สิบแปดแล้วนี่
เริ่มล่มมาเริ่มล่มมาแล้วแก เคยอยู่มาลาดมาแล้วก็จ้อยจ้อยแล้วได้อยู่
เออมื้อนี้ไปตลาดนะมื้ออื่นลงตลาดไปพักซื้อผักซุปมาซุปกินได้ลุงเสีย ซุปลงวัดเบิ่ง ลาบผัก
อืม สุกผักสุกสุกผักคือเขาเจ้าเนาะจนจนเอเละอยู่
แหล้วขน้อยเฮ็ดบ่ได้มีน้ำได้
<laughs>
บ่ได้มีน้ำได้
จอดเออ